ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Rifle Zero นะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Naruto Ultimate อะไรไม่รู้นะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเขาเป็นใครครับแนะนำตัวเลยครับ นี่พูดนะ
เป็นเพื่อนมึงแล้วกันครับ
ครับผมอ๋อเขาเป็นเพื่อนผมนะฮะโอเคนะฮะเล่นตัวอะไรครับ ตัวอะไรเร็ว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 
สาระเลยสาระเลย
กาล่า อะไรดีวะ กาล่ากาละกาละยังไงกาละกาละยังไงกาละ ด่านไหนแรนดอมไปเลยเกียรเลือก อะไรเนี่ย เจ๊ไม่พูดเลยอะ
เป็นไรวะ
ไม่พูดอะไรเลยครับ
ตั้งใจครับตั้งใจ
โอ้ตั้งใจนะฮะโอ้ยจิตแน่วแน่นะฮะ
มึงเล่นตัวเดียวกู
<laughs> โดนโดน
มึงจะเอาไปแล้วเหรอ
ว้า
เด็กอีซี่สัตว์มึงเด็ก
โอ้โหโดนด้วยเว้ยกาก
อะไรกูโดน
พีระมิดปะใช่ท่าพีระมิดตายปะ ดุม
เนี่ยเป็นดุนระเบิด
ดุน <laughs> ดุนอะไรวะ ยังไง
มาถึงเอากูแล้ว
ยังไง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 
เอากูเลย
โอ้ยชิบหายเป็นไรแล้ว โดน
จะไปไหนนะมึงหลบไหมวะ
โดน มึงจะหลบทำไม อะไรอะไรนะ
ไม่ได้แอมผมมากเลย
ไม่ได้แอมเหรอไม่ได้แอมเหรอเฮ้ยโอ้โหโดนตุ๋ย
กูยืนนี่
ไอเกไออาเบะไออุ้ย ตุ๋ยเหรอตุ๋ยเหรอ เอาไปกิน
มาได้มึงมาได้มาได้
กำ
กูก็ตีทีก็ โดนล็อกนะ ของแค่นี้ทำอะไรผมได้ เอาไปดิ
เฮ้ย หลบได้ It's over
ไม่โดนไม่โดนอะไรอ่ะ คุณทำอะไรเหรอ
yeah ปลาดักหน้า
คุณปา
อะไรเลยแล้วเอื้อโดนเลย
ลบทำไม มึงทำกูเยอะ
อะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย
โดน
เหมือนกันนะ
นี่ดุ้นแดง
ดุน
ยี่ ท้องเลย
แอะ ตาย
แตกแตก
โอ้ย
แปลงร่างได้ ว้า
หนูแปลงร่างก่อนแป๊บแปลงได้ก็
แปลงร่างแปลงร่างทำเด็ก
หนึ่งหางปะ
อะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
โอ้
เฮ้ยมันตามเหรอ
ไปแดกนะ ไปแดกนะ ไปแดก โอ้
พุ่งอัด
นี่เรื่อง
อัดตูด
เรื่องล้วนไหลโอ้โหมันจะเอ้ยไม่โอ้โหไม่สเต็ปจริง มันไม่จบมึงไม่จบแล้วนะไม่จบแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่าทำเขา แบบ มาเนี่ย โดนโดน
เต็มครับ เต็ม
โดนโดน
เยอะเยอะไปเยอะไป
Yeah
เหรอ เก่งร่างแป๊บครับ
ทำไรอะ
เก่งร่างแป๊บ
คนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ
จมูกกระสะเขาอะ
หมดอะไรอะไรหลบได้หลบได้ทำไรหลบได้
ลงมา นะโมนะ ไม่ได้นะโมนะ อะไรอะ อะไร
Yeah ไหนไหนแมน
เธอดูดุ้งเลย
It's over จบแล้ว <laughs> อุ้ยแม่ง โอ้ย
ตบ
มันไม่จบหรอก
ตบแม่ง แพ้ดุ้นแดงครับ
อ่ะ ตายเลยมาเอาใหม่ ใหม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เปลี่ยนตัว
โดนดุ้น เมื่ออ่อนเลย
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
มึงจะเอาอะไรมาชนะผม
นานอะไรมาชนะด้วย
ผมอยากเอานารูโตะมาชนะ โคตรเทียบเลย
<laughs> กลัวจังเลยนะนาโตะเนี่ย
ที่โกง เกลียดที่หน้ามันเลย
ไหนไหน เป็นตัวอะไรดีวะแรนดอมดีกว่าขี้เกียจเลือก เลือกมันช้า ผมแรนดอมดีฝ่าก็ มา โอเค เอากาละเอาไม่ใช่อะไรอะ
เฮ้ยไปวะนะ
นากาโตะเหรอ นางาโตะอ๋อนางาโตะ คือใครวะไม่เห็นรู้จักเลย
โนโมโตะ นางาโตะก็นางาโตะแล้วก็
นางาโตะ นางาโตะ
ใครวะ
เดี๋ยวอะไรเร็วเร็วเร็วแรนดอมไปเถอะ
ไม่แรงเลย
ช่างมัน
อันนี้เจออาจารย์ไฟ
เร็ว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 
ไอ้ เขียว
กาย
อาจารย์ไฟครับอาจารย์ไฟ
ไม่เลือกฮะ อาจารย์ไกลแสดงมันไม่ไกลฮะอย่างนี้ก็ ไม่เล่นอะไรกันเลยเนี่ย
มึงเฟลวะเนี่ย
มุนไป
Let the battle begin.
Let's run again
เฮ้ย
นางาโตะ
เฮ้ยดุนแดงครับ
ท่าอะไรวะอ้าว
อะไรอ่ะ
งง
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะโว้อะไรครับเปิดประตู
เปิดประตูเหรอ
เปิ
ปิดด้วยนะ
ดดุนครับ
ปิดด้วยปิดด้วย
ดุนแดงเลือดหด
หนีเหรอหนีเหรอ
อู้ทำไมกูเลือดหด กูเลือดหด
นี่แหละผลเสียของการแปลงร่าง อุ้ยสะโอ้ย
เตะแม่ง
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไรทำให้ผมทำไมผมเลือดแดงแล้วเนี่ย โอ้โหแม่งโหดโหดจริงเลยมึงใช้พลังจิตอะไรเนี่ย โหดู โคตรเก่งอ่ะโอ้
อ้าวเลือดเพิ่มบอส
ทำง่ายๆอ่ะ เป็นเพื่อนจริง
จ้ะว้า
เจ้ามาดิมาดิ
มาดิมาแน่
คุณ
ท้าเหรอท้าเหรอ
เดี๋ยวนะ ผมคิ้วเหลี่ยม
โอ้ยโถ่เว้ย
คุณอย่ามาดูถูกคนคิ้วเหลี่ยม
ไม่โดนคิ้วเหลี่ยม
ไอ้โดน
คิ้วเหลี่ยมนี่ไมค์ครับครับ โอ้ย เอาเหรอเอาเหรอฮะฮะ
ปู
<laughs> ต่อยไม่โดน โอ้ย
โอ้โห
อันนี้โดนแน่
ไอ้กิ่งดูดมานะครับ โอ้โห
เอาเหรอฮะ
เซ็ง
เอาเหรอ โอ้ย <laughs> ไม่โดน
เป็นที่อะไร
โอ้ย ตูดค่ะ
แต่ บอจนได้อ่ะ
โอ้ย
ปิ้ง
แน่มีปิ๊งด้วย
แน่รอ
ยิงฟันยิงฟัน
เป็นไง
แหละ ไม่บอกไม่ได้วะ เอาไปกิน
อะไรอ่ะ วัด กูก็มี
เอาไปกิน
แดกแม่งหมด แม่งหมดปลาให้หมด
โอ้ยเชิด
ปลาให้หมด ปลาแม่งให้หมด ปลาแม่ง รอแม่ง
ประตูที่6ใช่ป่าวะ
รอแม่ง
อ้าวตัวอะไรเนี่ยอ้าว
โอ้ย คือกบบินได้
กบบินได้วัด
เยี่ยมเลย โอ้เจ็บหัวโอ้โหมึงทำอะไรกูอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เลือดลดสิมึง
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เจอพลังจิต
เยี่ยมเลย เก่งเก่งยังไง
มึง วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ต่อย ต่อยยังไม่จบยังไม่จบของการต่อย
ตุ๋ยตูดยังไม่พอยังไม่พอ
ฮู้ อะไรเนี่ย
ตุ๋ย
จานไกลกูโดนล่อแล้ว
ตุ๋ยจอ
กู
<laughs>
วืดเลยวืดเลย วืดเลย
อะไรอะไรจานไก่โอ้
อะไรเนี่ย
การใจอ่อนว่ะ
จานใจ
<laughs> โทษโทษโทษผิดกัน
ผิดแล้ว
จานไก่จานไก่
จานใจ
อ่อนอ่อนอ่อนสู้งานกาโตะไม่ได้
มันจะไม่ไหวอย่างนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องเจอตัวในตำนาน
แขนปูดเลยป่ะตำนานเนี่ย
ตำนานเนี่ยน้ำพริกเหนียว
น่าไม่เกี่ยว
ไม่ได้
น้ำพริกมันเหนียวได้ด้วยเหรอ
อ่ะ แล้ว รีเพื่อ เอ้าใครกดรีแล้วตายอย่างแล้วเนี่ย ไฟลุกอะคนไฟลุก เฟล
ตุ๋ยตูด
โอ้ไม่ได้แดกผม โอ้แรงต่อยกำลังมันเลย
ยังไงยังไงอ้าวแปลงร่าง
อะไรแปลงเพื่อ
แปลงแปลงเหรอ
แปลงเพื่อ
แปลง หัดแปลงบนซะมั่งอย่าเพิ่งอย่าแปลงร่างอย่างเดียว
นี่เป็นอุลตร้าแมนไปแล้ว
อุลตร้าแมนเหรอฮะอุลตร้าแมนเหรอฮะ
อุลตร้าแมนดูการวิ่ง
อุลตร้าแมน
ดูท่าวิ่งโอ้
อุลตร้าแมน
โอ้ยไง
อุลตร้าแมน
มันคุณไม่ได้กินผมไม่บอกก่อน
เดี๋ยวชาร์จแป๊บ
เฮ้ย
อุ้ย
โดนเต็มเต็ม
Get a shock เปิดประตู
เอาน้ำหนาไปกิน
ไหนนะ เฮ้ยโสติง
ตูม
โสติงขาว
เจ้าเขียว
ใช่ป่าวะใช่โสติงอะ
โตนะ
อ้าวเหรอไม่ใช่สิงโตเมื่อกี้มันเสือขาวไม่ใช่เหรอ
มันเป็นผีไม่มีหัว
ผีไม่มีหัวก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ผีไม่มีหัว
ใช่เลยใช่เลยเงียบ
อย่าผวนนะครับอย่าผวน บอกเลยว่าอย่าผวนนะฮะ
มันแปลงร่างอีกแล้วอ่ะฮะ
ผีไม่มีหัวเรื่องปกติครับ
ผมแปลงร่างผมเอามาครับ
ทำไมทำไม
หลบ
ทำอะไรทำอะไร
เปิดกันที่ 10เปิดกันที่10เอาว่า
ทำอะไร 10อะไรมี10ได้เหรอ
โอ้โหเร็วเร็วเป็นไงเร็วงง
เร็ว
ลูกข่างสถานฟ้าสัตว์
เร็วเหรอเร็วเหรอฮะเร็วเหรอ
ลูกข่างสถานฟ้านะเว้ย
ลูกข่างลูกข่าง
วู้วู้ไง
เฮ้เร็วกันเหรอฮะ
เป็นพยายามไปเต็มไปเรื่อยสัตว์
มีไคเซอร์เกี่ยวอะไรกันนะ
เหี้ยเลือดล้นเลย
ฉันเชื่อมั่น ในจักรยานของฉัน
อะไรเนี่ยโอ้โห
เอาไปกิน ตัวอยู่หน่อย แก
ไม่ยอมตายหรอกเบ่งขี้แป๊บ อย่ามึงอย่า
ไอ้ไหนอะไอ้ไหนไอ้ไหนโอ้โห
อย่า โอ้ไม่มีเวลาให้ผมขี้เลยอ่ะ
อ่อนยังไงก็อ่อนอย่างนั้น
โอ้โหเก่งจริง
สนามรบไปขี้ไม่ได้หรอกพวก เปลี่ยนตัวไหม
เปลี่ยนสิ
ได้
ตังค์นี้เก็บไว้เพื่อ
ให้หมาถาม
ตัง
อ้าวโทษโทษ
เอ้า ไม่ตายอีกอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์ผมโหดขนาดนี้
มาเลือกตัวเลือกตัว
อาจารย์ผมยังด่อนมาก
<laughs> ผมเป็นคนที่ไม่เรื่องมากอยู่แล้วฮะแรนดอมไปดีกว่าเสียเวลาด้วยแหมไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยเฮ้ย โหจริงๆเลยเธอ
เปลืองเวลาคลิป โจ๊ะ
ผมมีสมองหนึ่งคิดมา
ตัวอะไรเอ่ยอะไรอะ
บอกแล้วผมตัวในตำนานเดี๋ยว
ยากูย่าใครวะ
นี่เจอตัวในตำนาน
สักหางปะยากูย่า
นานละอยู่มานาน
นาน
ไง ยิ้มเลยยิ้มเนี่ย
ตำนานนี่แขนปูดเลยวะ
มันเป็นเต้ไว้เนี่ย
เล่นแล้วนี่หว่า
ใครวะ
ตำนาน
โหด่าอะไรอ่ะ
แขนปูดเลย
ยังไม่จบก็แขนปูดแล้วเราอ่ะ
Battle Flow
โอ้ดูท่าดูท่า ยิโซ่เลย
เดี๋ยว
แม่คนละข้างคนละข้าง
ชิโยอ่ะ มันชื่ออะไรวะ วิสองสหายหัวแดง
ย่าโจ เนี่ยทำอะไรอ่ะ
คืออะไรอ้าวสาหร่ายสาหร่ายทะเลลึก
คุณทำ อะไรผม คุณเรียกตัวอะไรมาวะเฮ้ย ไม่อย่ามาใกล้ผมเด้
สาหร่ายทะเลลึก
คุณทำอะไรของคุณ
อะไรของย่า
อ่า
โอ้ย
ย่าผมโหด จากว่า
ย่าหมอโทษย่าผมขอโทษย่าย่าผมขอโทษย่าผมขอโทษ
เองครับครับ ไม่ได้แอมเลย ให้ปั๊บเลยครับ โอ้โห
ย่าขอโทษย่า
อะไร
อ้าวอะไรวะ
ยากกว่าถีบหน้าทิ้ง
<laughs>
เนี่ยมันเกี่ยวนานแล้วเนี่ย
อะไรวะ
อย่ามันเกี่ยวนานแล้ว
ทำไรย่าย่าทำไรย่า
อย่ามาทำ
ย่าย่าทำไรย่า
คนแก่เก่งกับคนชราเราอ่ะ
เก่งกับคนแก่เว้ย เตะกันมาท้าผู้หญิงต่อยอ่ะ ครูผู้หญิงนี่หว่า
อ้าวเยี่ยม เป็นผู้ชายหรือเปล่า
อะไร อะไรของย่า
อะไร โอ้โห
อ้าวไม่ใช่สัตว์หางเหรอ
ตับหู
จะรู้
เอ้ยอย่าต่อยมันย่าต่อยมัน
อะไรของย่าอะไรของย่า
ย่าต่อยมัน
ย่าย่ากล้าต่อยผมเหรอย่า
ย่าเก็บมันย่า
ย่าย่าย่า
ย่า
โอ้ย
ย่าใบชาขาวรู้จักเปล่า
ย่าไม่ใช่ครับนึกว่าย่าญี่ปุ่น
เอ้ยอย่ามาใกล้ย่าไอ้เด็กเอ้ย
ย่าย่าเหรอฮะย่า
ย่า อย่ารอมันย่ารอมัน คุณทำอะไรผมได้ไงย่า
ย่าย่า
เก่งไหมเก่งและคนชรา
เดี๋ยวไปฉีดยาฆ่าย่าหาย แล้วก็ตายไม่รู้ตัว ย่าเหรอฮะย่าเหรอย่าเหร
ย่าโอ้ยย่าโดน
อย่าย่า
ไม่ได้อาบน้ำนานแต่โอ้ย
ย่าแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะ
ถือโอกาสอาบน้ำมา
อ๋อ <laughs> นานๆย่าเหรอฮะย่าเหรอ
นี่ไงโอ้โห โอ้โห โอ้แม่งเลย
ฮะ ฮะ
ฮะ
ย่าเหรอ
วัด
ย่าย่า
เอ อย่าขอหลับแป๊บ
ย่ายังไงย่า
ย่าหลับแป๊บไปละ
ย่า
เฮ้ยอย่ามาใกล้ผม
อะไรของย่า
อย่ามาใกล้ผม เฮ้ยกูเป็นผู้หญิง
ย่า ย่าย่ายังไงย่ายังไงย่า
โอ้ยย่าเป็นต้นไม้ คุณ
ย่ายังไง
ทำร้ายย่าเหรอ
คนแก่ก็เหอะ
โอ้โหเอาเกี่ยวหน้าเลยครับ
ไอไม่แคร์ อ่ะย่าผมมาย่าแปลงร่างอ่ะแปลงไปย่า
มันเกี่ยวหน้าย่าครับ
แปลงไปผมมาย่าแปลงร่าง
โอ้โห
แต่ย่าแปลงร่าง
ย่าใจออกแป๊บ ย่า
เด้อ
เปลี่ยนผ้าลายใหม่แป๊บ
<laughs> หัดแปลงบนบ้างนะย่านะ
บังไว้บังไว้
บังไว้
แปลงแปลง เอ้า หลับเลยหุ่นหลับเลยละ
แย่เว้ยแผ่นดินสะเทือน
เปิดแผ่นดินขาวโอ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยมันคืออะไรอะไม่รู้จักเลย
กองทัพด้วย
โอ้โหกองทัพดุนเหรอฮะ
กองทัพอมรัน
ดุนเหรอดุนเหรอ
นิโก้บิเต้
โอ้สาหร่ายทะเล เดี๋ยวย่าขอมั่งย่า
ย่าไม่ไหวแล้วย่าเหลือทน
ย่า ย่าให้โอกาสผมมั่งย่าให้โอกาสผมมั่งย่าผมขอหน่อย
ผมไม่ให้ครับ ถ้าไม่เอาไปแล้วครับ
มันคืออะไรอ่ะ
กลายเป็น
อ๋อไอเตาพิฆาต
โอ้ยเตา
บ้า ไอเตานี่นี่เองหมดแล้วเต่าจะตายแล้วกำ
โลมัน
เอื้อ
เป็นไงย่า
ไม่สถางมันอ่อนนะวะ
เป็นไง
อะไรวะ
แหมย่าเก่งไหมนี่โชว์หน่อย
โอ้สัตว์หางแม่งโคตรอ่อนเลยอ่ะ
โหหน้าจิกกี้
มาอีกแมตช์เดียวพอ
อ่อนว่ะ
เดี๋ยวจบคลิปละ
อ่อนจริงเลยจริง
เปลี่ยนตัวเปล่า
เรียน
ไม่เปลี่ยน
เนี่ยจะโชว์ย่าโชว์มันโหด
อย่าโชว์อย่าโชว์
ไม่แพ้ย่าเลย
ใจเย็น
ไม่ไหวเลย
โอเค
เอ้า
อ้าวโทษโทษ
ออกเลยออกเลย
อ้าว Select Shutter Character ได้เงียบกันทำไมเนี่ยโอ้ พูดอะไรบ้างอีกโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เอ๊ะ อะไร
คลิปนี้อาจจะไม่ยินเสียงของเพื่อนผมก็เป็นได้
คุณโอเทีย
คุณพี่
โอ้ตัวอย่างมัน
เล่นอะไรดีเอ้า ดาหลุยอะไร
อุ้ยยาบาย ใคร
มิยาบิเล่นมิยาบิดิ
ไหนอะ หาไม่มี
<laughs> เอาอีกก็ได้อะเล่นไปดิ
เรียกเล่น
เร็วๆอย่าเรื่องมาก
เรื่องมาก
เร็วจะจบคลิปแล้ว
ทำไมอะ
มาดาละก็ได้
ไม่เอา
อะไรอ่ะอ้าว
อ้าว กำเปลี่ยน
ไม่เอาไม่เปลี่ยน
ผมกดผิด
เดี๋ยวเล่นเลยไอเต่าไอเต่าก็มีประโยชน์นะไอเต่าอ่ะ
ไม่เอาผมกดผิดไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนผมกดเอียเตีย อย่านะ อย่านะ
ไม่เอาไม่เปลี่ยน
คุณอย่ามาต้องผมตรงนี้ ผมตรงนี้ ผมบอกว่าผมจะอ่านไม่ออกคุณครับ
บอกว่าไม่เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ ฮะ
ผม
พุ่งทะยานสู่ความ เวิงว้างอันไกลพ้น
เหนื่อยแล้ว นี่
เย่หลบได้หลบได้หลบได้
เป็น เพล งอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรคุณ
โอ้เชิดเลยรอด
ถ้าอะไรนะต่อย
ถามว่าท่าอะไรงั้นหรือ
ผมบอกว่าผมเปลี่ยน
ไม่เอาไม่เปลี่ยนโอ้ย
ผม เล่นไม่เป็น
ไม่เอาไม่เปลี่ยนค่าแม่ง
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่เอาไม่เปลี่ยน ไอเด็กบ้า
จับดึง
จับมันแทน
เฮ้
ไอเบะน้อยอย่ามาทำร้ายข้า
ไม่เล่นตัวนี้
อะไรอะ มีชุดอื่นไหมอ้าว
เอ้า
อ้าว เล่นไอตัวท่าไม่ตายใช้ยากซะด้วย แหมโหดจริงๆ นับถือนับถือ
โอ้ตัวนี้อีกแล้ว
Battle Fly
อีกฝ่าย
ไฟ
เดี๋ยวไหนเนี่ย
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
โอ้โหมาคุณแป๊บ
พุ่งพุ่งไปพุ่งไปเฮ้ยอย่า อะไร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 
ไม่ เตะแม่เลย
อเบะอเบะ ลมกับลมเจอกันนะลมกับลมเจอกัน อะไรอะไรของเธออะไรของเธออะไรของเธอเธอทำอะไร
มึงตาย ถ้ามึงตาย
เดี๋ยว
ยิง
เดี๋ยวกินลูกชิ้นแป๊บ
ยิงเนี่ย ยิงเนี่ย ยิงมาแม่งไม่ใช่
อืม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  อืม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 
ไม่โดนสะดุด
อืม
สะดุดหินเล็กน้อย
โดนโดน
นี่
โดนโดนโดน
อะไรเยอะแยะเยอะแยะเยอะ เฮ้ยแป๊บแป๊บ
อย่า อย่าให้หนีอย่าให้หนี
ผมบอกแล้ว
แป๊บอะไรนำมาแป๊บ ยาว โอ้ FPS ตกอะไรวะเนี่ย17 18เนาะ20ขวาแล้วโอเค ไปไหนไปไหนไปไหนฮะไปไหน
โอ้ไปตะโบ
ไป โอ้ย ไม่ถึง อะไรทำอะไรโทบิโทบินายทำอะไรโทบิ
ผมปัด
อย่าโทบิ โทบิโทบิเหรอโทบิเหรอ ฮะ
ปัด
โทบิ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 ฮะ โทบิเหรอโทบิเหรอ แป๊บกินโอมแป๊บ โทบิโท โทบิ โทบิโทบิอย่างนี้ซะ ไอ้หนูน้อย หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อย
เล่นอะไรของคุณ
ตายซะหนูน้อย ทำอะไรของหนู เอาหนูโหหนูยังหลบได้แล้วหนู มันจะไม่มีครั้งที่สองแมน ไม่มีทางเด็ดขาด
ร้อน
โอ้ยอย่าทำหนู
เอา
แถมด้วยยันระเบิด
เหียยันห้าหนู
เอาอย่า
เฮ้ยหนูห้าแถว
นั่น
ยัน
หนูว่าแถว
ห้าแถวว่าหนู
หนูวัดเดอะ
หนูห้าแถวเว้ย
หนูว่าแถว
เดี๋ยวกัน
โทบีอะ โทบีโทบีโทบีแล้วไงอะ
โทรหาเธอ
ทำไรโทบี
ไปกระบอก สักครู่ สักครู่สักครู่ โอ้
อะไรนายโทบิ
ไม่อยากมา
โทบิอะไรโทบิโทบิ โทบิ โทบิอะโทบิอะ ฮะโทบิอะโทบิอะโทบิอะ
ตายแล้ว ตาย
โทบิยังไงโทบิทำไมโทบิ
พอแล้วหนู
ตามบายโทบิตามบาย อะไรอะไรของนายโทบิ อุ้ยไป อะไรโอ้
ทำอะไรนะ
เอ้ยไฟไหม้เลย ต้องเรียกรถดับเพลิง
กดมั่วหมดแล้วเนี่ย
โทบิเหรอโทบิโทบิ โอ้ย ฟันฟัน โอ้ย เดี๋ยวเจอฟันแล้วทิ้งเดี๋ยวเจอฟันแล้วทิ้งเดี๋ยว ฉันเชื่อใจในตัวเธอเฟรมไคเซอร์เจ๊ อ๋อเปิดลมเปิดลม โดนโดนโดน
ตายก็ได้
โดนโดน ชาร์จแป๊บ อืม อืมอืมอืม อืม โทบีเหรอโทบี โทบียังไงโทบีเหรอ โทบีแล้วยังไงอะ โทบีเหรอ โทบีโทบีโทบี
หนึ่งหนึ่ง โอ้
โทบีโทบีโทบี โอ้อ่อนจริงๆเลย
โอ้ย อะไรมาพัดลมให้เอ้ยเด็ก
สกอร์ก็4-2ป่ะเอ้ย3-2ป่ะสกอร์
อืม
โอเคครบ5 battle แล้วเจอกัน part หน้าครับผมบ๊ายบายโจโจ